สิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่หลายคนรู้จักในฐานะเมืองแห่งระเบียบ ความสะอาด และเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่คุณรู้ไหมว่าภายใต้ตึกสูงฟ้าและแสงไฟนีออน ยังมีเรื่องราวของวัฒนธรรมเก่าแก่ อาหารรสเด็ด และความสำเร็จระดับโลกที่น่าทึ่ง ภายในไม่ถึง 60 ปี สิงคโปร์เปลี่ยนจากเมืองท่าเล็กๆ กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับประเทศสิงคโปร์ให้มากขึ้นกันค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า สิงคโปร์ตั้งอยู่ปลายสุดของคาบสมุทรมลายู ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ทั้งประเทศมีประมาณ 730 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งเล็กกว่ากรุงเทพอีก แต่ก็นะ มีคนอยู่กว่า 5.5 ล้านคนเลยนะ อัดแน่นมาก แต่เมืองเขาสะอาดกริบเลย ไม่มีขยะเกลื่อนตาเลย
สิงคโปร์ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ และนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล สิงคโปร์มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด และมีรัฐสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ พรรคกิจประชาชนเป็นพรรคการเมืองหลักที่ปกครองสิงคโปร์มาตั้งแต่ได้รับเอกราช ความสัมพันธ์กับประเทศอื่น ๆ สิงคโปร์มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับประเทศในกลุ่มอาเซียน สิงคโปร์เป็นสมาชิกของสหประชาชาติ และองค์กรระหว่างประเทศอื่น ๆ สิงคโปร์ให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองกับประเทศต่าง ๆ ทั่วโลก
สังคมและวัฒนธรรม สิงคโปร์เป็นดินแดนหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งจีน มาเลย์ อินเดีย และชาวต่างชาติอีกเพียบ เพราะงั้นเทศกาลที่นี่ก็มีหลากหลายแบบมาก เช่น ตรุษจีน ฮารีรายอ ดีปาวาลี และคริสต์มาสในประเทศเดียว และใช่ เมืองเขาสะอาดจริง ๆ เพราะกฎหมายเข้มและคนมีวินัย ระบบการศึกษาก็ติดอันดับโลก ทำให้คนที่นี่มีทักษะพร้อมสำหรับการทำงานในยุคใหม่